การที่เกิดขึ้นที่ กองทัพภาคที่2แล้วนะครับ แล้วก็ชัดเจนครับผม เห็นด้วยแล้วก็ สนับสนุน การดำเนินการของกระทรวงกลาโหมแล้วก็เหล่าทัพในเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ เรากำลังดำเนินการมาโดยตลอดณตอนนี้ก็ต้องถือว่า หยุด จนกว่า จะมีความ ชัดเจนแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องเรียนว่าผมก็จะแจ้งไปยัง กระทรวงกลาโหมและกระทรวงต่างประเทศว่าต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเท่านั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ทำให้ความเป็นปฏิปักษ์ที่เราคิดว่ามันจะลดลงไป ต่อภัยความต่อความมั่นคงของชาติมันไม่ได้ลดเมื่อมันไม่ได้ลดเราก็ดำเนินการอะไร นอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะครับครับทุกอย่างต้องหยุดครับ นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมให้ทางท่านรัฐมนตรีกลาโหมและกองทัพนะครับได้ออกมาชี้แจง กับผู้สื่อข่าวสิ่งที่ผมยืนยันกับท่านไปแล้วก็คือว่าท่านว่าไปเลยผมอยู่กับท่านผมตามท่านทุกอย่างครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ กองทัพภาคที่2แล้วนะครับ